สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะก็เบสจะพาทุกคนมาทัวร์โต๊ะเขียนหนังสือ Sanrio ของเบสนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะที่เบสจัดล่าสุดเลยนะ ก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหลังจาก ที่เคยทำคลิปรีวิวเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เมื่อนานมาแล้วแหละ จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของโต๊ะเบสใช่ไหม โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะคะโต๊ะเขียนหนังสือของเบสเนี่ยเบสก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนเบสจะแบ่งเป็น 3 โซนด้วยกันค่ะ ก็จะมีโซนแรกเนี่ยเป็นโซนที่เบสเอาไว้นั่งเขียนหนังสือนะคะ โซนที่2เนี่ยจะเป็น feel เหมือนที่ไว้ของนะคะ แล้วก็โซนที่ 3 อาจจะรกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นที่ไว้ของเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันเลย โซนแรกนะคะ โซนที่เป็นโซนหลักของเบสเลยที่เบสจะใช้สำหรับนั่งเขียนหนังสือนั่งทำงานเนี่ย เบสก็จะมีการเอาเหมือนกับแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่นะคะ เป็นผ้าปูโต๊ะมาปูเอาไว้ก็จะเป็นลาย My Melody นะ อันนี้เนี่ยเบสสั่งมาจาก Shopee นะคะ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเบสทำงาน หรือว่านั่งทำอะไรก็ตามที่จำเป็นต้องใช้เมาส์นะคะแล้วก็จะต้องใช้กับ MacBook อะ เวลาแบบเราเลื่อนเมาส์เนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยเมาส์มันจะเลื่อนสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับการลองเขียนอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ เบสมีการต่อนะคะโต๊ะขึ้นไปแบบสูงมากๆเลย เพราะว่าอยากที่จะเอาของไว้ให้มันครบ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยโต๊ะคือมันเริ่มจะไว้ไม่พอแล้วนะคะ ก็เลยต้องต่อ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 ขึ้นไปเนาะ ข้างล่างค่ะทุกคนก็ยังคงเหมือนเดิมนะ เป็นเหมือนกับ ที่ใส่ปากกาดินสอหัวโตนะคะ เบสก็จะจัดเป็นคอลเลกชันเลยก็จะมี คอลเลกชันคุโรมิค่ะ ก็จะเป็นการรวบรวมตัวคุโรมิเอาไว้ในนี้นะคะ เว้นแต่ไม้บรรทัดเนอะเบสจะเอาไม้บรรทัดไปไว้อีกโซนหนึ่งนะคะ ปอมปอมปูริน My Melody Hello Kitty ชินามอนแล้วก็กูเดทามะค่ะ ทางด้านนี้ค่ะทุกคนเป็นเหมือนกับสมุดที่เบสใช้สำหรับจัดการชีวิตนะคะ ตั้งแต่ปลายปี 2022 2023 และก็ยาวไปถึงปี 2024 ประมาณต้นปีเลยนะคะ เล่มนี้เล่มเดียวเนี่ยเอาอยู่มากเลย คือมันก็จะเป็นการเหมือนกับ เนี่ยค่ะเบสจะต้องจดว่าเบสต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมแต่ละวันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเบสก็จะเป็นตารางสำหรับลงคลิปนะคะ ที่เอาไว้ไม่ให้ตัวเองแบบเบลอว่าวันนี้ต้องลงคลิปอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นที่ตั้งโทรศัพท์มือถือนะคะลายคุโรมิค่ะ กล่องดินสอกล่องปัจจุบันของเบสเดี๋ยวจะได้เห็นกันในสักคลิปหนึ่งนะคะ ที่เบสเปิดถุงช้อปปิ้งแล้วก็รีวิวเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนเป็นลิ้นชักนะคะเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์การตัดอะไรต่างๆ ที่เบสรู้สึกว่าเบสจะต้องหยิบใช้บ่อยนะคะ พวกแบบกรรไกรคัตเตอร์ Sanrio ต่างๆนะคะปากกาที่เป็นปากกา permanent นะคะ หรือว่าปากกาสามสี ตัวนี้เป็นน้ำหอมนะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกครีมต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้ด้วยค่ะ ที่แปะ Post-it My Melody ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรต้องทำ ถ้ามีอะไรต้องทำเบสก็จะแบบเอามาติดเอาไว้นะคะ แล้วก็ลิ้นชักเล็กๆสองอันก็ไม่มีอะไรมากนะ ของกระจุกกระจิกทั้งนั้นเลยค่ะ มาทางนี้กันบ้างค่ะทุกคน พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นบรรดาลิ้นชักนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นลิ้นชักสติกเกอร์ค่ะ ทุกอันเนี่ยก็จะมีเหมือนกับสติกเกอร์อยู่ข้างในนะคะ เป็นคอลเลกชันต่างๆ ที่เบสจะต้องหยิบจับเขาเนาะ ไว้ตรงนี้ก็สะดวกดีนะคะ มันดูใกล้มือดีค่ะ แล้วก็จะมีขวดโหลเป็นคลิป Hello Kitty ลิ้นชักสองอันนี้ก็ใส่ของแบบกระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็ทางนี้เนี่ย มันจะเป็นการใส่แต่ละคอลเลกชันเอาไว้นะคะ ก็คือใส่คอลเลกชันแบบ Little Twin Hello Kitty Cinnamon Pom Pom My Mate นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นโซนไส้ดินสอนะคะโบแชโก แล้วก็ถัดมาข้างบนค่ะทุกคนก็จะมี พวกเนี้ยก็จะเป็นบรรดาที่ใส่ Post-it เล็กๆนะคะ เบสก็จะเอามารวมเอาไว้ ซึ่งสองอันนี้เนี่ยมันมีคลิปที่เบสจัดด้วยนะคะ ก็ต้องคอยติดตามชมในช่องนี้เนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็เป็นคลิปไม้ My Melody ในโหลแก้วนะคะ อันนี้เป็น masking tape ค่ะ เป็นตัวแท่นแบบนี้ มาวางให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ข้างในมีแบบตุ๊กตาซุมๆค่ะ แล้วก็กล่องข้างในเนี่ยเบสเอามาจัดเรียง มันจะเป็น feel เหมือนชั้นหนังสือทุกคนมองเข้าไปแล้วดูสวยงามดีนะคะ เบสก็ลองจัดตามสไตล์ของเบสเลย ด้านบนก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นเหมือนกับลิ้นชักต่างๆ ใส่พวกเทปต่างๆนะคะ อันนี้ใส่เป็นคอคุโรมิเนาะ แล้วก็แบบเทป My Melody นะคะคิตตี้ก็จะเป็นแบบมีเทปคิตตี้ด้วยแต่ว่าอยู่ไหนไม่รู้นะคะ น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า เทปคิตตี้อยู่นี่นะคะ Little Twin Star คือมันเป็นลายอะไรมันก็จะเป็นคอลเลกชันนั้นนะคะทุกคน เพื่อว่าแบบเบสจะหยิบเขามาใช้ก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่หา character เขานะคะ แล้วก็ข้างบนยังเหมือนเดิมค่ะทุกคนก็เป็นที่ใส่ปากกาดินสอคอลเลกชันต่างๆค่ะ ก็จะมี Cinnamon Little Twin Star Hello Kitty My Melody แล้วก็ปอมปอมปุรินนะคะ ถัดมาทางซ้ายมือต่อจากตัวโซนที่เบนนั่งเขียนหนังสือนะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นที่ใส่ของยางลบแท่งกับไม้บรรทัด Sanrio นะ เบสก็ซื้อมากี่อันเบสก็จะมารวมอยู่ในนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นนี่เบสชอบมากเลยนะคะ เป็นชั้นทักซิโดแซมก็เดี๋ยวจะมีรีวิวเช่นเดียวกันเนาะ มีการจัดโชว์ด้วยนะคะในคลิปนั้นน่ะ เบสก็จะนำพวกที่รู้สึกว่าจัดลำบากเนี่ยมาจัดเรียงเขาให้ดูเป็นระเบียบนะคะ เช่น Decorus Sanrio ค่ะไส้ดินสอแบบที่เป็น Sanrio เป็นดิสนีย์เนาะมี liquid tape นะคะ ก็จะเอามาจัดเรียงเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นบรรดายางลบค่ะ แล้วก็แอบเอาเจ้า Snow Globe แบบ Cherry Chum มาตั้งตรงนี้ด้วยนะ ด้านล่างค่ะทุกคนก็จะมีอันนี้เป็นกล่อง Post-it ค่ะ เบสจะรวบรวม Post-it Sanrio ทั้งหมดดิสนีย์ทั้งหมดที่เป็น die-cut นะคะ มาไว้ในนี้ค่ะทุกคนเพื่อง่ายต่อการแบบหยิบใช้งานข้างบนก็มีนะ ด้านหลังเป็นกาวนะคะ ข้างบนก็สามารถที่จะแบบ เปิดได้ด้วยนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นลิ้นชักแบบใส่ของกระจุกกระจิกอเนกประสงค์นะคะ เช่นอันนี้เนี่ยก็จะใส่เป็นพวกแบบตาปั๊มเอาไว้เนาะ อันนี้ก็จะมีแม็กสายวัดแล้วก็เป็นกาวนะคะ แล้วก็ล่างอันนี้เนี่ยก็จะมีพวก liquid ที่ไม่ได้เข้าธีมต่างๆ ที่ไม่ได้เอามารวมไว้ข้างบนนะคะ ก็สองอันนี้เป็น liquid tape กับกาวนะคะ เป็นกาวสองหน้าซึ่งมันก็พังแล้วแต่เบลรู้สึกว่า packaging เขายังน่ารักอยู่ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้เนาะ ลิ้นชัก Little Twin Star ค่ะทุกคนก็จะมีบรรดาพวกแบบ decorat ต่างๆนะคะ ก็ยังคงอยู่ในนี้อยู่นะคะ มี Post-it แล้วก็จะมีแบบ decorat ที่ไม่ใช่ Sanrio นะคะ ก็ จะใส่ไว้มีสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อย่างอันนี้เนี่ย อันไหนวะ อันนี้ก็จะเป็นตาปั๊มนะคะ ก็คือจะรวมเอาไว้บางทีมันก็ ไม่รู้ว่าอยากไว้อะไรตรงไหนเบสก็จะไว้อย่างนั้นนะคะ แต่ก็จะพยายามจำให้ได้นะ มาถึงโซนนี้กันค่ะทุกคนก็จะเป็นโซนที่ไว้ของอีกแล้วอะก็สำหรับเก็บของนะคะ อย่างข้างบนเนี่ยจะมีสีไม้2คอจะมีไมเมแบบ24สี แล้วก็ Little 12 สี พวกนี้ก็มีรีวิวไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็โซนกระดาษโน้ตบางส่วนนะคะเบสก็จะเอากระดาษโน้ตแบบคิตตี้ไมเม Little ชินเนี่ยมาไว้รวมกันค่ะ มีโคมไฟชินนามอนนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกบรรดาดินสอกดนะคะต่างๆ แบบ Sanrio ดิสนีย์ก็จะพยายามไว้รวมในนี้นะคะ ที่เป็นแพ็กเกจเนาะ ลิ้นชักต่างๆค่ะ ก็จะใส่ของเอาไว้มากมายเลย แต่ว่ายังไงเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปทัวร์โต๊ะเบสอาจจะไม่ได้ซอกแซกไปจนทั่วนะคะ เบสอยากจะทำคลิปแยกมากกว่าเนอะเพื่อจะได้ รีวิวแบบละเอียดเลยนะคะ ว่าแต่ละลิ้นชักเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ คร่าวๆก็คือมันก็จะมีพวกบรรดาแบบกระดาษโน้ตต่างๆอะค่ะ ที่เบสรวบรวมเอาไว้สติกเกอร์นะคะ เทป อะไรแบบนี้กระดาษโน้ตจุกจิกจุกจิกเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ ที่เบสได้สะสมเอาไว้นะคะ พวกกบเหลาด้วยเนาะแล้วก็มีแบบปากกาไฮไลท์ปากกาสีนะคะ ตาปั๊มอะไรพวกนี้ก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะคะ พวกตาปั๊ม Sanrio ต่างๆ ที่เบสแบบเคยรีวิวไปหมดแล้วเนาะ พวกนี้เลยก็จุกจิกมากๆเลยค่ะ ถัดมาอันนี้เนี่ยจะเป็น Copic นะคะ Copic ก็คือจะเป็นสีที่ เบสเอาไว้ใช้ทำงานประดิษฐ์ระบายอะไรต่างๆนานาเนาะ ลืมให้ดูค่ะผ้าปูโต๊ะของอันนี้จะเป็นลายคุโรมินะ แล้วก็ทางนี้ค่ะทุกคนจะเป็นเหมือนกับโซนสุดท้ายแล้วนะคะโซนสุดท้ายอาจจะรกนิดนึงนะคะเอาไว้แบบ วางของอย่างเดียวเลยค่ะก็ ข้างบนสุดค่ะทุกคนมันคือตะแกรงช้อปปิ้งที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะเบสก็จะห้อยพวกต่างๆที่สามารถห้อยได้นะคะก็อาจจะมีฝุ่นที่กำแพงเยอะนิดนึงทุกคนไม่ต้องสนใจนะคะเพราะว่าเบสก็ไม่ค่อยได้ว่างทำความสะอาดสักเท่าไหร่เนอะแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยจุดนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับของบนโต๊ะเบสก็เลยไม่ได้เอื้อมไปเช็ดนะคะ ก็คือจะใส่พวกแบบเนี้ยแขวนของที่จะใช้กาวสองหน้านะคะปอกใส่ดินสอ Post-it นะคะ Post-it ก็จริงๆเบสก็สะสมเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะบางอันเนี่ยมันไม่ได้เข้ากล่องเข้าลิ้นชักก็จะอยู่ตรงนี้นะคะก็อันนี้ก็จะเป็น Post-it สติกเกอร์เต็มไปหมดเลยนะคะซื้อมาก็บางทีไม่มีที่ไว้ก็จะจับเขาแขวนเอาไว้ง่ายดีเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าคาดผมค่ะที่ใช้ถ่ายละครสั้นหรือว่าอัดคลิป มีเหมือนกับยางมัดผมโดนัทเอาไว้ใส่ข้อมือนะคะแล้วก็ข้างในเป็นดินสอปากกากุเดธามะค่ะเป็นปากกาเนาะ แล้วก็ทางนี้ค่ะทุกคนก็จะมีบรรดาพวกแบบดินสอไม้มี Post-it มีปากกาดินสออะไรที่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะเบสก็จะจับเขามาแขวนโซนนี้นะ ลงมาข้างล่างต่อค่ะทุกคนแอบเห็นตรงนี้ไหมคะเป็นกล่อง Hello Kitty อันนี้ไม่มีอะไรอยู่นะแล้วก็จะมีลิ้นชักค่ะที่เป็นแบบ อันเล็กๆแบบนี้นะคะลิ้นชักอันนี้เบสก็มี3ลายด้วยกันเลยค่ะมีอยู่ข้างในตรงนี้มี Kitty Little แล้วก็โปเชโกะนะคะ แล้วก็ล่างสุดตรงนี้ทุกคนเป็นคอลเลกชันต่างๆกระดาษโน้ตสติกเกอร์พวก character อื่นๆนะคะที่ไม่ใช่ character หลักเนาะ จะแอบเห็นแบบอุซาฮานะอะไรแบบนี้เนาะจะอยู่ในนี้นะคะพวก character rare ๆต่างๆเนาะเดี๋ยวไว้ว่างๆมาเปิดคลิปมาเปิดกลุ่มตรงนี้ให้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวชินชาที่เป็น เหมือนกับ ชิงช้าเทปนะคะเบสก็มีครบทั้งทุกตัวเลยค่ะทั้ง3คอลเลกชันเลยนะคะ ก็จะเก็บเขาเอาไว้ตรงนี้เนอะแล้วก็ด้านนี้เป็นกล่องแบบ ตัวกระดาษโน้ตนะคะเซเลอร์มูน กับไมเมนะคะมีตุ๊กตาซ่อนตรงนี้ตัวหนึ่งนะคะ เป็นไมเมเนาะแล้วก็ปากกาหัวโตต่างๆค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบ ดิสนีย์นะคะลีลาคูมาโดเรมอนต่างๆอยู่ในนี้นะคะ มี1 2อันนะคะ3อันที่อยู่ นี้โนมีแบบพวกเซเลอร์มูนพวกอะไรต่างๆบางทีปากกามันไม่มีที่ไว้แล้วค่ะทุกคนเบสก็เอามาไว้ตรงนี้ค่ะ ทางนี้ให้ทุกคนดูข้างล่างก่อนละกันนะคะน่าจะง่ายกว่าเนาะก็จะมีตะกร้าช้อปปิ้งค่ะที่ใช้อัดคลิปต่างๆนะคะมี3ลายมี คุโรมิไมเมแล้วก็ไมเมแบบนี้นะคะ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในคลิปจัดกระเป๋าเนาะ แล้วก็จะมีบรรดาถุงผ้าค่ะทุกคนเบสไม่รู้จะไว้ไหนก็เอามารวมไว้ในนี้นะคะ มีที่คาดผมต่างๆด้วยนะคะ เป็นที่คาดผม Happy Sunday ที่คาดผมแบบคุโรมินะคะ ก็สำหรับแบบ อัดคลิปอะไรต่างๆนานาเนาะ มีที่ปัดฝุ่นค่ะ มีสมุดวาดรูปของเบสค่ะ เบสก็จะวาดแบบพวก Sanrio ลงไปนะคะ เช่น Sanrio Room หรือว่า แบบเหมือนกับคอลเลกชัน Sanrio ต่างๆนะคะ ก็คือคิดเองแล้วก็วาดลงไปเองเลยนะคะ มีกระเป๋าวาดรูปค่ะ เป็นกล่องดินสอสำหรับวาดรูปเนาะ ส่วนทางนี้ค่ะทุกคนก็จะมีกล่องข้าว มีแก้วน้ำนะคะ มีกระปุกสติกเกอร์ อันนี้เอาไว้ใช้สอบนะคะ กล่องมูจิ มีแปรงสีฟัน อันนี้เป็นกระจกค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ทานอาหาร My Melody โซนที่เรียกได้ว่ารกที่สุดในโต๊ะเลยก็คือโซนนี้เลยค่ะ เป็นโซนของกล่องดินสอที่เบสมีนะคะ ก็ ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้ง Sanrio ทั้งสมิเกิลสมิเกิลอย่างเดียวก็แบบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 สมิเกิลอย่างเดียวก็ 10 ใบนะคะ มีข้างล่างอีกอันนึงสมิเกิลอย่างเดียวก็ 10 ใบ แล้วก็จะมี Sanrio ด้วยนะคะ ก็มีหลาย character เลยนะ เออ มีหลายแบบมากๆเลย ซื้อมาทำไมเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเบสเป็นคนขี้เบื่อค่ะทุกคน เบสรู้สึกว่า เบสเคยมีความฝันอยากจะใช้กล่องดินสอวันละหนึ่งกล่องอะเหมือนกับเดือนหนึ่งมี 30 วันอยากใช้ 30 กล่องเลยนะคะ นั่นคือเป็นความขี้เบื่อส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เออเออเอาแบบนี้ละกันวันไหนอยากจะหยิบอันไหนมาใช้ก็ตามสบายตามสไตล์ของตัวเองนะคะ แล้วก็กล่องดินสอเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งของ Sanrio ที่ หยุดซื้อไม่ได้ค่ะทุกคนทุกวันนี้ก็ยังคงซื้อเข้าบ้านอยู่นะคะ ข้างล่างค่ะทุกคนคือด้วยความที่เบสเนี่ยทำรีวิว Sanrio ใช่ปะแบบในช่องนี้เนี่ยเบสก็จะเป็นคนที่ชอบสะสมเซตเขียนจดหมายมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเซตเขียนจดหมายเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะคะ เบสก็จะไว้เขาแบบนี้แหละทุกคน คือเนี่ยจะใส่เขาไว้ในนี้นะคะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเซตเขียนจดหมายทั้งหมดเลยนะคะ อยากจะเปิดกลุ่เหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันเยอะมากเลยอะค่ะ เออ แล้วก็ข้างบนก็จะมีบรรดาพวกเซตเขียนจดหมายอีกแล้วนะคะ อยู่ข้างในแล้วก็จะมีของจิปาถะสมุดเล่มเล็กๆนะคะ กระดาษฉีกสมุดไดอารี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดฉีก Sanrio ก็ยังอยู่ในนี้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้แหละทุกคนก็คือให้ดูละเอียดก็น่าจะคลิปแบบ 3 ชั่วโมงได้เลยนะคะ แล้วก็โซนนี้ละกันเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมีพวกบรรดาแฟ้มแฟ้มจะอยู่ตรงนี้นะคะ มีแฟ้มมีสมุดที่ยังใช้งานบ้างอยู่นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นพวกสมุดแบบ วิชาต่างๆ ที่เราเรียนจบมาแล้วก็ยังไม่ได้แบบโละเขาทิ้งเลยนะคะ ก็ยังคงเก็บเขาไว้นี้อยู่ยังไม่ได้ว่างจัดเนาะ แล้วก็ด้านล่างค่ะจะมีแบบเซตเขียนจดหมายมินิสมุดเล่มเล็กๆนะคะ ต่างๆนานา Post-it บางคอลเลกชันกระดาษโน้ตบางอันที่ไม่มีที่จะไว้เบสก็จะมาไว้ในนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง item ที่เบสจะวางเขาไว้บนโต๊ะเลยนะคะ ก็คือจะเป็น ตัวผ้าคลุมที่แบบมี hood นะ My Melody เอาไว้ห่มนะคะ ก็จะเอาเขาไว้บนโต๊ะเนี่ยแหละ เวลามานั่งเขียนหนังสือมานั่งตัดคลิปหรือมานั่งทำอะไรบนโต๊ะแล้วรู้สึกหนาวเนี่ย เบสก็จะเอาตัวนี้มาห่มนะคะ แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงค่ะทุกคนไม่ค่อยอยากจะรีวิวเลยเพราะมันดำมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็น slipper My Melody นะคะ เอาไว้ใช้ใส่เวลาแบบอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือเนาะหรือว่าเดินไปนอกห้องเนี่ยจะได้รู้สึกว่าเท้าแบบ ไม่ดำอะไรอย่างนี้นะคะเบสก็ชอบใส่พวกนี้มากๆเลย ค่ะทุกคนและนี่ก็คือเป็นการพาทัวร์โต๊ะเขียนหนังสือของเบสนะคะ ก็น่าจะทุกซอกทุกมุมแล้วแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจาะลึกไปละเอียดมากๆเลยนะคะ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ แล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของโต๊ะของเบสบ้างนะคะ และเบสก็คิดว่า ในอีกไม่กี่เดือนนะคะ ข้างหน้าเนี้ยเบสก็น่าจะซื้อมาเพิ่มอีกเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนโต๊ะเขียนหนังสือเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเบสก็มีการโละของเก่าที่แบบทุกคนอาจจะเคยเห็น แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วใช่ปะเพราะว่าบางส่วนอะเบสปล่อยขายไปบ้างแล้วนะคะ อยากจะจัดโต๊ะใหม่มากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยอยากขายอะไรนะ รู้สึกว่าเป็นโต๊ะเขียนหนังสือฉบับที่เราชอบแล้วอะตอนนี้คือรู้สึกว่ามันลงตัวแล้วอาจจะมีดูเกินๆมาบ้าง แต่ก็โอเคแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะชอบกันค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบสด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย